มาดู วิถีชีวิตคน พระสมุทรเจดีย์ฮะงมมาที่ทะเลแล้วเขาก็เอามาขาย
ลูกหอยครับ
ลูกหอย อันนี้เราจะไปเพาะต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือ อันนี้ผมอยู่ที่พระสมุทรเจดีย์
หอย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูแหล่งซื้อขาย ลูก หอยแครงนะครับ ที่เราจะเอามาเพาะเลี้ยงนะครับ ของชาว อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้เส้นทางการเดินทางนะครับ ก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากน้ำขึ้นนะครับ ฝนตกหนักครับช่วงนี้นะครับทำให้น้ำหนุนขึ้นมานะครับ ทั้งสอง ข้างทางเนี่ยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมพร้อมที่จะลุยนะครับ รถข้างหน้านะครับ ก็เป็นพี่ที่รู้จักนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็นัดกับ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกหอยแครงนะครับ มาเพาะเลี้ยงต่อ ครับเดี๋ยว เราก็จะตัดภาพนะครับ ไปที่ท่าน้ำวัดเอี่ยมประชานิมิตรนะครับ ซึ่งชาวบ้านนะครับก็จะนำลูกหอยแครงนะครับ ซึ่งเราติดต่อขอซื้อเอาไว้นะครับ ก็จะมาส่งให้ที่นั่นนะครับ ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดเอี่ยมประชามิตรนะครับ ก็พามาดู เขารับซื้อ ลูกหอยนะครับ ก็มาเป็นกระสอบแบบนี้ มาดู เราก็ไม่เคยเห็นอ่ะมาดู วิถีชีวิตคน พระสมุทรเจดีย์ฮะ นี่มาทุกวันเลยป่ะแบบมาขายตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อ พี่ไปงมเอาที่ไหนอ่ะ ทะเลเหรออ๋อ
ไปน้ำเยอะแล้วน้ำขึ้นแล้วลำติด
ไปแล้ว ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอนิดนึงนะครับ มันคือ
ลูกหอยครับ
ลูกหอย อันนี้เราจะไปเพาะต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ขายกันยังไงอะครับ โลเหรอ
เป็นโลครับ
นี่แล้วเขาไปงมมาที่ทะเลแล้วเขาก็เอามาขาย มากันแล้วมากันแล้ว มากันสองสามลำนะครับเรือ
บอกเขาน้องเลยนายเยอะเลยเป็นกันเลย
นี่เขาลำเลียงขึ้นรถแล้วนะครับ เราจะไป ที่เขาเพาะต่อ